เห็ด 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 เพื่อนบ้านบ่บอกยายก็เลยสิบ่ได้มาเก็บ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีสุผู้สุคน มื้อนี้อีสานบ้านดุงกับยายสิพามาหาเก็บเห็ดพี่น้อง เก็บเห็ดผึ้งยูคาหรือว่าเห็ดขมยูคา อยู่ในป่านายายนี่ล่ะ ป่า 3-4 ไร่ 4-5 ไร่ ออกโดยออกจัก 2 ไร่ ไปย่างก่อนยายวะ ย่างก่อน มากับหลานน้อย ไปย่างเลย ไปย่าง มากับหลานน้อยคือเก่านะพี่น้อง อ้าว ดอกแรกพี่น้อง ดอกบักใหญ่ ดอกนี้ ดอกแรกแหกหมานพี่น้อง คือดอกใหญ่ๆ ว้าว คือดอกเห็ด เห็ด ว่ามันเห็ดสิบ่เกิดเลย ก็เขาบ่เข้ามาเบิ่งสองมื้อพี่น้อง คันเพื่อนบ้านบ่บอกก็เลยสิบ่ได้เข้ามาเบิ่งพุ้นน่ะ เห็ดพี่น้องเอ้ย มีแต่ดอกใหญ่ๆ อวบๆ เห็ดก็มีแต่เห็ดยูคา เห็ดขมยูคา กับเห็ดผึ้งถ้ำเท่านั้นล่ะ อยู่นำนายาย บ่มีเห็ดกอเห็ดละโงกคือเพิ่นพี่น้อง เพราะว่าบ่ได้อยู่ใกล้โคก นายายอยู่ถ้ำ นายายเป็นนาถ้ำ พี่น้อง เห็ดดอกเห็ดพุ้นน่ะ โอ้ สิมาส่องเบิ่งซื่อๆ พุ้นน่ะ แค่ดอกใหญ่ๆ อ้วนๆ ถ่ายให้สักคน ดอกเห็ดพี่น้อง ดอกใหญ่ๆ ดอกเห็ดพี่น้อง เพื่อนบ้านบ่บอก ยายก็เลยสิบ่ได้มาเก็บ นั่นล่ะคิดว่ามันเซาออกแล้วว่าซั่น นี่ไง เห็ดนะ พี่น้อง ดอกเห็ด ดอกเห็ด ดอกเห็ดอย่างงามเลยพุ้นน่ะ เห็ด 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 เก็บเพื่อนบ้านบวกพี่น้อง ตอนนี้บ่ได้เห็ดนะยาย ปล่อยเฒ่าถิ่มเลยนะ มากับหลานสองคนว่าสิมาเบิ่งซื่อๆ หลานก็นั่งอยู่หั่นล่ะพี่น้อง แล้วก็เลาะหาเก็บนำเลาะไกลๆนี่ล่ะ มาอยู่ใกล้ๆหม่องหลานนั่งนี่ตั๊ว พุ้นน่ะ จุ่มนี่ มีแต่ดอกใหญ่ๆบานๆ อุ้ย หมู่นี่พี่น้อง หมู่นี่ หมู่นี่ โอ้ย โอ้ย บ่ได้มาเบิ่งแค่สองมื้อเท่านั้น โอ้ ย่างเลยมาพ้ออีกแล้วพี่น้อง โอ้ย งามคักพุ้นน่ะ สองมื้อเท่านั้นบ่ได้มาเบิ่ง นี่แน่ เพิ่นว่าบานเบิดรถสิเฒ่า โอ้ เป็นสองดอก ดอกบานๆ ดินก็เริ่มแห้งแล้วพี่น้อง โอ้ย พี่น้อง เห็ดบานเบิด โอ้ย ที่นี่บ่เป็นตาเอา โอ้ พ้อเห็ดนมพี่น้อง พ้อเห็ดนม พ้อเห็ดนม เฒ่าพี่น้อง หม่องนี้ก็บ่มีเป็นหมู่พี่น้อง มีแต่หม่องละดอกสองดอก มีทั้งผู้เฒ่าทั้งหนุ่ม ดอกบ่ค่อยงามปานใดเลาะนี่ อ้าว แล้วก็เอาห้างสันปาดก็พอบ่เข้า นี่ ตายแล้วก็ได้ ตาย ตาย ลูกหลานก็ไห้ เอาล่ะพี่น้อง มื้อนี้อีสานบ้านดุงกับยาย ยายสิพาหลานเขาเมือนอนก่อนบาดนี้ หลานก็ไห้ เก็บเห็ดก็บ่ทันได้แล้วดอก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายนำเด้อ เข้าบ้านก่อนพี่น้องมื้อนี้ หลานเมือนอนแล้วค่อยสิมาหาเบิ่งใหม่ เห็ดก็ยังสิหลายอยู่ดอกพี่น้อง โอ้ มีแต่ดอกบานๆ ดอกน้อยก็ส่วนน้อย ไปว่าเข้าบ้านมานี่ ไป ไป ไป